จลุล่าที่โลกมนุษย์เมื่อไหร่ข้าจะรีบกลับไปพวกเจ้าไม่ต้องตามข้ามานี่ท้านเจ้าพวกเจ้าอย่างนื้นหนึ่งยังจะตามข้ามาข้าจะไม่กลับไปหาพวกเจ้าจริงๆด้วยข้าพูดจริงๆนะเฮ้ยแรงหึงของสตรีนี่มันช่างมีพลังเหลือเกินเล่นเอาสักข้าเหนื่อยเลยเฮ้ยไอ้อคาศูนย์ไอจิตตาศูนย์มาน,นี่เดี๋ยวนี้ขอรับ<ห>นายท่าน ข้าจะปิดผนึกประตูระหว่างพิภพอสูรกับโลกมนุษย์เอาไว้ไม่ให้เปิดขึ้นอีกแต่ยังไงข้าก็ายังไม่ไว้ใจพวกเจ้าสองคนคอยผัดเวงกันดูไว้ด้วยเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าเนี่ยไอ้อสุสังขรวนทำข้าเจ็บตัวตลอดเลยโอไอ้อสุนิ่าง กับพวกแกฆ้าเลยพอเจ็บตัวไปด้วยเนี่ยเหรอแน่เหรอฮะแกแกล่ะไม่อะพอเสียทีขอโทษครับนายท่านที่ท่านกับผมไม่ทําตามแผนขอใหุ้่งอ่างเนี่ยป่าน,นี้กับผมได้ตัวลัวสซิมิชโลธรมาประกันให้นายท่านแล้วขอรับนี่ฆ่าลม้มแค่ครั้งเดียวแหละแกหาเรื่องฆ่าเหรอวะฮะกัเอออยู่วะจะยุติได้หรือยังนดิคาล้มเสียกับมาเนี่ยถ้าพวกเจ้ายังไม่หยุด ข้าพูดได้คำเดียวพวกเจ้าโดนนแน่ๆว่าแต่ในท่านองค์เสียกลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องมหาเทวะสุรสงครามหรือว่าเหล่าสนมตมหึงหวงหรือขอรับก็ทั้งสองเรื่องนั่นแหละเฮ้ยแต่แซมแกดูแลหนูชิลรยังไงอะถึงปล่อยให้สิริสุดามาทำร้ายจนเนี่ยดูซิหน้าตาเป็นอย่างเนี้ยโอ้แม่ครับ ตอนนี้งานผมล้นมือเลยนะครับจะให้ผมคอยตามเคลียเรื่องที่พวกสิบแปดมงกุฎทำวาเนี่ยผมคงไม่มีเวลาขน่นนแ้วครับอวยอวยอ้ย,อย,อยมาแต่แซมนี่แค่ให้ดูแลหนูชิโรแค่นี้ยยังทำไม่ได้เลยแล้วต่อไปเนี่ยแม่จะไว้ใจให้แกดูแลหลานแม่ได้ยังไงฮะหลานเออคุณคุณป้าคะคือเรื่องของใช่สิครับแม่ครับคือผมขอโทษนะครับ โทษนะจ๊ะชิโรจา๋าต่อไปผมสัญญานะว่าผมจะไม่ปล่อยให้คุณฆ่าสายตาอีกแล้วก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีกโอ้ยดูสิเจ็บตรงไหนบ้างเนีน่ยกวางไมไรของกูเนีน่ยนี่อยู่เฉยๆสิจ๊ะโอ้ยนี่ดูี่เนี่ยแก้มก็ช้ำปากก็เจ็บโอ้แม่ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาแฟนผมไปทำแผลก่อนนะส่วนเรื่องคุณสีเนี่ยผมมาเคลียร์ให้วันหลังนะครับ <c oughs> พอโดนแม่ด่าเขาหน่อยก็รีบอ้อนแฟนเช่นะแกนี่กระล่อนมิชิลเล่นเลยนี่ er, ไม่ได้นะจ๊นะแม่เขตั้งความหวังไว้อยากจะอุ้มหลานด้วยนะโอ้ยนี่แหละโอ้ยเอาเอา,เอาบอกอบว่าให้ดูแลไม่ใช่ให้แปะอางแบบนี้นี่หนูชีโลเขาเป็นผู้หญิงนะต้องให้เกียรติเขาหน่อยสิครับอ่าอ่าละ แม่ไม่อยู่เป็นกอขอคอก็ได้เดี๋ยวได้เวลาสวดมนต์ก่อนนอนละตามสบายนะจ๊ะกดป้าคะจะบอกว่าราตรีสวัสดิ์นะครับนี่ฉันแะป็บนะไม่หยิกฉันทำไมเนี่ยปปากเลยเธอมีเรื่องต้องเคลียร์กับฉัน แต่ฉันไม่มีอะไรจะเคลียร์กับคุณอโอยอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้สงสัยตาแซมจะโดนหนูชิโลเล่นงานซะแล้วโออปล่อยหนุ่มสาวๆเขาดีกว่าเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวรักกันสุดท้ายก็หัวปีท้ายปีเป็นอย่างนี้ทุกที่ เห็นมาเยอะแล้วชีโลชิโลชีโลชิโลชิโลชิโลฉันไม่มีอะไรจะเคุยกับคุณอย่ามายุ่งกับฉันเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ถ้าฉันเปิดอ่ะคุณก็จะหาเรื่องให้ฉันเข้าคุกอีกโอเคฉันสัญญาถ้าเธอเปิดประตูให้ฉันฉันจะไม่จับเธอขังคุกอีก ฉันไม่เชื่อในคำพูดของคุณหรอกนะคุณนะ่ะชอบทำผิดสินตายไปนะต้องได้ตกนรกแน่ๆอี่ายั่วยฉันโมโหเลยไม่งั้นเธอจะเสียใจฉันไม่กลัวคำขู่คุณหรอกแต่เราว่าเจ้าควรจะกลัวนะชิโลประตูแค่นั้นใะกันผู้กองสการ้าไม่ได้หรอกอ้งสมเจ้าอย่าดีแต่พูด ไม่ใช่เพราะเราเชื่อในแผนการรักหลอกๆของเจ้าเราก็คงต้องมาวุ่นวายจนเกือบโดนศูนย์จับโดนคุณสีเล่นงานแล้วก็ดนผู้กองลวนลามอีกอย่ามาโทษเราอย่างเดียวสิเจ้าเองต่างหากที่หาเรื่องไปที่นั่นเองอะนะชิโลนะเจ้ามันล่ามเราไว้แบบนี้ทั้งวันไม่ได้หรอกเราช่วยเจ้าแต่ผู้กองได้นะชิโลไม่เราคนเดียวรับมือผู้กองได้สบายอยู่แล้วก็ได้ งั้นเราจะคอยดูฉันทำคีย์การ์ดสำรองห้องเธอเอาไว้ทีนี้ฉันไม่รอดแน่ผู้กองชิโอยาแล้วชิโอยาแล้วพ่อข้าสั่งให้ข้านำทัพอสนรไปลบโคเทลแต่ข้าไม่เห็นด้วย ีโกดปีมาแล้วที่พวกอสูรลบกับเทวดาและเอาชนะพวกมันไม่ได้ไม่เคยเลยสักครั้งเลยเหรอครับก็ใช่นี่สิข้าก็เลยเสนอแผนการที่ดีกว่าส่งข้าออกไปในสนามนลวคข้าจะจับตัวลสัสมิฉโลทอนไปกักขังไว้ที่พิภพอสูรในฐานะนางนนสมัข้าเพื่อเป็นการยามหน้าพวกเท และใช้ต่อรองเทพบิดาของนางเพื่อให้ยอมแพ้อสูรในสงครามเป็นแผนการที่ภาษามานุษย์เรียกว่าสุดยอดของแผนชั่วเลยผรับไปท่านให้จิตตาสซนอีกแล้ว โดนอีกแล้วบ้าแกเนี่ยนะมันน่าจะจับมาเลาะเขี่ยใส้ผม,มแกบ,บังอาจมากนะที่เอาเจ้าชายอสูรอย่างนายท่านไปเปรียบเทียบกับผู้มนุษย์ขอโทษขอรับนายท่านกับผมอะเพียงแต่ชื่นชมแผนการของนายท่านจริงๆขอรับท่านเจ้าอาสูรน,น่ะควรจะต้องเห็นด้วยกับแผนการนี้นะขอรับข้าก็หวังให้ท่านพอ แต่ท่านพ่อกับหาว่าข้าไร้ซึ่งศัติ์สิอสูรเทวท่านพ่อต้องการจะให้ข้ารบกับพวกเทวดาให้ชนะในสุดจึงให้ข้าเลยดูกับรัศมีฉลบแล้วเหล่านาะงสนมทั้งสามของนายท่านล่ะขอรับทำไมถึงทำให้นายท่านหัวเสียขนาดนี้พวกนางกันไปรู้มาว่าข้าจะจับนางฟ้ากลับไปเป็นสนมเพิ่มมะสิพวกนางก็เลยแผ่นิปเป็นนางอาสูรฟ้อนเล็บใส่ในท่านละ่ะขอรับ ความมืหัวของพวกนางไม่สามารถทำให้ข้ารู้สึกอะไรได้หรอกในเมื่อตอนนี้ท่านพอมัวแต่เตรียมการเรื่องสำคาข้าก็จะใช้โอกาสนี้จับตัวรัศมิชโลอรกลับไปที่พิภพอาสูรแล้วท่านพ่อจะต้องขอบคุณข้าภายหลังเมื่อข้าทำให้อาสูรเอาชนะเทวดาได้เป็นครั้งแรก <c oughs> แต่แต่ท่านขอรับแล้วเราจะจับตัวรัศมิชโลธรได้อย่างไรขอรับในเมื่อรัศมิชโลธรเนี่ยยังมีแก้ววิเศษคุ้มครองกายอยู่ข้ามีแผนการที่จะจับตัวรัศมิชโลธร,รโดยที่แก้ววิเศษก็ไม่สามารถช่วยท่านมีแผนการอะไรเหรอขอรับในท่าน ชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวงผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อกลับจากทางสถานีค่ะ สายติด